เราต้องซื้อกางเกงวิ่งตัวละ สามพันห้าร้อย เลยเหรอ เป็นแบรนด์ปั่นเนาะพี่บาส
จักรยาน
เป็นแบรนด์จักรยาน อันเนี้ยเป็นของ Shopee เรากดมา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเอง โคตรดีเลย ใบละร้อยคือใส่แล้วไม่เหมือนกันเลยเว้ย โคตรเสลออะไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆที่เคยลองมาละกันเนาะ ไม่ได้แบบพาดพิงว่าแบรนด์ไหน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AMMJ อีกครั้งเย้หายไปนานมากอะจริงๆอะคลิปเนี้ยแอมทำไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วไหมพี่บาสแล้วทำไมรู้ป่ะคือลืมเปิดไมค์โคตรเสลออะสรุปเสียงมันใช้ไม่ได้ก็เลยแบบรื้อใหม่หมดเลย
ลืมเปิดไมค์
กว่าจะได้มาถ่ายอีกรอบก็คือโคตรนานเพราะแบบยุ่งมากช่วงเนี้ย
ไม่เป็นไรครับ เราก็กลับมาแล้ว
โอเค รอบเนี้ยมันก็จะมีหมวดใหม่มาอีกแล้วทุกคน ตัวนี้เลย หมาเหม็นของแอมนี่เอง อีเหม็นหมาไป ถ้าใครละตามเราใน ไอ จี TikTok จะเห็นว่าช่วงนี้เราวิ่ง หมวดใหม่ที่บอกอ่ะก็คือออกกำลังนี่ เออ ถ้าคนแบบเห็นคลิปนี้ออกไปแล้วอ่ะอาจจะเห็นว่าช่วงนี้เราไม่ได้วิ่งเพราะว่าเราเจ็บอยู่ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราวิ่งเรารู้สึกว่าเออไอพวกของ item ต่างๆที่เราใช้อ่ะเรารู้สึกชอบแล้วก็ happy กับมันสำหรับใครที่เป็น beginner หรือเพิ่งเริ่มวิ่งแบบเราอย่างเงี้ยลองดูก็ได้นะ เพราะว่าเราก็ปนๆกันมีซื้อแบบถูกบ้างแพงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเริ่มกันแบบไวๆเลยดีกว่าอ่ะหมวดเก่าก่อนเนาะโอเค
อืม
ที่แอมรู้สึกว่าแอมใช้บ่อยมากๆเลยก็คือใบนี้เป็นของ Zen Acne เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียเราว่ามันเป็นแบรนด์ทางเลือกที่คุณภาพดีเหมือนกัน ถ้าใครแบบไม่อยากซื้อแบบเออกระเป๋าหลักแสนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเรากดจากหน้าเว็บประมาณ หมื่นสองพัน มั้งทุกคนประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่รู้พูดตรงนี้ได้หรือเปล่าอะว่ามันไม่โดนภาษีอะใบเนี้ยเราเห็น influ ต่างประเทศใช้เยอะ ตอนแรกอะคิดว่าน้องน่าจะมีน้ำหนักกว่านี้ พอได้มาจริงๆ เรารู้สึกว่าหนังมันสวยและน้ำหนักมันเบากว่าที่คิดเยอะมากๆ แล้วทรงอะไรอย่างเงี้ยมันสวยเลย เออ ขนาดใบอะมันก็จะประมาณเท่านี้เลยทุกคน มันแบบสะพายขึ้นไหล่ก็ประมาณนี้ นี่สะพายขึ้นไหล่ เห็นปะวะ มันดูอนาถเหมือนกันเนาะ แป๊บนึงนะเจ็บขาสะพายขึ้นไหล่แล้วเรารู้สึกว่าเออมันถ้าใครอยากได้ลองไปดูหน้าเว็บนะทุกคน อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นนิดๆอะประมาณหนึ่งหมื่นถึงหมื่นสองประมาณนี้มีหลายสี ต่อไป จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากปัจจัยที่ห้าของเรานั่นก็คือ แว่นตา คืออันเนี้ยจริงๆอะแบรนด์เขาจ้างเรารีวิว รีวิวไปรีวิวมาแล้วเรารู้สึกว่าชอบ มันใส่ง่ายเหมือนกันเลย คือเข้ากับการแต่งตัวหลายๆลุคของเรา เราไม่ได้มีค่าสายตานะ แต่เราเป็นคนชอบใส่แว่นมาก เพราะรู้สึกว่าเวลามีแว่นอยู่บนหน้ากล้าที่จะแบบโฟกัสสายตาแบบมองกล้องจิกกล้องอะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็นแว่นอย่างนี้เลย แต่พอออกข้างนอกมันจะเป็นเหมือนแบบเลนส์ auto ที่แบบสามารถเปลี่ยนเป็นกันแดดให้เราได้เลย อันนี้เป็นของแบรนด์ Poom บี เค เค นะทุกคนเป็นแบรนด์ ไอ จี ด้วย แต่แอมว่ามันก็สมราคาเขา เขาขายเนี่ยแว่นอะหลักประมาณแบบหลักร้อยทุกคน บวกเลนส์ก็ประมาณพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือใส่ไปนานๆแล้วมันกดหูตรงนี้ ด้วยความที่ขาแว่นมันไม่ได้แบบเรทที่จะแบบใส่ได้ทั้งวันขนาดนั้นดีกว่า ถ้าใส่แป๊บๆใส่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแอมว่าโอเคเลย ไม่ต้องคิดเยอะ Plume บี เค เค นะทุกคน ไปต่อชิ้นที่สามแอบเป็นปัจจัยที่ห้า หก เจ็ดเหมือนกันเพราะว่าปากซีดไม่ได้ไงปากซีดแล้วเหมือนคนป่วยอะลิปคือตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับเราเว้ยเรารู้สึกว่าชอบอันนี้มากเราเห็นแบบหลายคนรีวิวไปเยอะมากแต่เราอะเพิ่งได้ลองเป็นของเคสนะซึ่งสีที่เขาแบบฮิตๆอ่ะคือสีศูนย์เจ็ดเนี่ยอันนี้เราทาอยู่นะแต่ว่าเราแบบผสมกับสีอื่นไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสีที่เดี๋ยวเราทาให้ดูมันเป็นสีที่กลางๆดีแบบทาแล้วดูสุขภาพดีอ่ะมันเข้ากับทุกสีผิวเลยมันก็ไม่ไม่จี๊ดจ๊าดมากแล้วที่เราชอบมากคือเนื้อมันไม่ทำให้ปากเราแห้งเว้ยแล้วถ้าเรากินอะไรไปสักพักอย่างเงี้ยสีที่มันแบบยังเหลืออยู่อ่ะมันก็สีสีชัดอยู่ทุกคนคือเราจะรู้สึกว่าการที่เราทาลิปแล้วมันไม่ทิ้ง stain เลยอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะกังวลว่าอุ๊ยปากจะซีดไหมแต่เคสอ่ะไม่เลยแบบทิ้ง stain ดีมากเรารู้สึกว่าเออโอเคแล้วก็ราคาไม่แรงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยกว่าบาทเองลองดูทุกคนเบอร์ศูนย์เจ็ดมาเรามาเริ่มหมวดใหม่กันดีกว่าหลายคนถามเนี้ยเอาเอาสิ่งที่เยอะที่สุดก่อนนะเราอ่ะเริ่มมาแบบวิ่งถ่ายออกกำลังลง ไอ จี ลง TikTok ใช่ไหมแล้วก็แบบมีคนถาม โอ โอ ที ดี มาเยอะมากเว้ยไม่ได้แบบอุ้ยแต่งตัวแฟร์ไปวิ่งขนาดนั้นแล้วก็มีทั้งถูกทั้งแพงปนกันเลยที่คนถามเยอะๆนะคือหมวกเลยทุกคนหมวกเรามีแบบหลายรุ่นมากแต่อันเนี้ยเพิ่งได้มาใหม่ก็คือฝากเพื่อนซื้อฝากเพื่อนหิ้วมาจากเกาหลีตอนเนี้ยขาเจ็บพอดีไม่ได้วิ่งแต่ว่าสั่งมาแล้วไม่รู้สั่งมาทำไมสองใบเนี้ยเป็นใบที่เราใส่บ่อยมากในช่วงที่เราวิ่งตอนแรกใบเนี้ยเราได้มาจาก Finger Cross เป็นแบรนด์ปั่นเนาะพี่บาสเป็นแบรนด์จักรยานเออลายมันสวยดีเราเคยเอาหมวกแฟชั่นไปใส่วิ่งเว้ยแล้วเราก็คิดว่าเออมันหมวกอะไรก็ได้ใส่ใส่แม่งไปเหอะมันไม่ได้เพราะหมวกแฟชั่นอะมันอมเหงื่อเออพี่บาสก็เคยใส่ใช่ป่ะหมวกแฟชั่นอะ
จักรยาน เคย
มันแบบ มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้อะพอเราวิ่งในในระยะที่เยอะขึ้นอะก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นหมวกที่เขาใช้ออกกำลังจริงๆแล้วไปเจออันนี้มาเป็นแบรนด์จักรยานที่บอกอะแหละก็ราคามันอาจจะแรงแต่เราอะชอบลายกับแบรนด์เราก็เลยแบบเออลองกดมาแล้วพอเอามาลองใส่จริงๆมันดีมากทุกคนราคาใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เราไปได้มาจากที่เคสยามไบค์คือเขามีออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเลยนะทุกคนแล้วก็อีกใบหนึ่งใบนี้ก็ดีมากเหมือนกันอันเนี้ยเป็นของ Shopee เรากดมาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเองโคตรดีเลยผ้าผ้าล่มอะเนาะไปใส่วิ่งที่สวนเชื่อปะไปเจอแบบเพื่อนพี่บาสไปเจอเพื่อนแอมอะไรเงี้ยทุกคนแม่งใส่อันนี้กันหมดเว้ยคือเป็นของ Shopee หมดเลยแบบหยิบผิดแน่นอนอะถ้าไปวางรวมๆกันอะเพราะว่าทุกคนกดสีนี้มาหมดเลยเนาะสีดำรุ่นนี้แบบนี้เลยนี่เดี๋ยวเราใส่ให้ดู เนี่ยทุกคนเห็นปะมันก็สามารถปรับข้างหน้าได้อะไรได้นะแล้วเราว่าทรงมันโอเคอะไม่มียี่ห้อเราชอบตรงเนี้ยคือถ้ามันมีลายมีอะไรเงี้ยเราก็คงไม่เอาอะร้อยสามสิบบาทเดี๋ยวเราขึ้นพิกัดให้ส่วน Finger Cross อันนี้ก็ชอบมาก นี่ใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มันก็จะมีแบบมีความลายๆเท่ๆหน่อย แบบใส่ไปเที่ยวได้เนาะ แล้วอีกอย่างอะที่เราชอบนะ ถ้าใครหัวเล็กแบบเราอะเราแนะนำเลย คือให้เป็นเหมือนเชือกรูดปรับที่ข้างหลังหัวแบบนี้ แล้วเรารู้สึกว่าพวกติดแป๊กติดรูดรูดอะไรเงี้ยมันปรับยากเวลาเหงื่อเราออกอะความเคลื่อนตัวของหมวกอะมันจะเป็นอีกแบบนึง ซึ่งอันเนี้ยพอเวลาเหงื่อออกใช่ป่ะผมมันหลุดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถแบบดึงปรื๊ดปรับเข้ามามันง่ายเว้ยแล้วเราวิ่งต่อได้เลยเราไม่ต้องมานั่งห่วงหมวกอะไรเงี้ยหรือจะเอาเป็นผ้าโพกหัวก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเราลองแล้วเราน่าจะถนัดกับหมวกมากกว่าใบสุดท้ายอันนี้ตามหามานานมากคือถ้าใครเป็นชาว runclub อะก็น่าจะต้องอยู่ในกลุ่ม Boutique Running เนาะกลุ่มนี้แม่งมีแต่ของแบบของน่าซื้อทั้งนั้นแต่ราคามันก็แรงซึ่งแบรนด์เนี้ย Arc'teryx อะเราอะตามหานานมากในกลุ่มแล้วคือสมมติเขาลงโพสต์ปุ๊บหนึ่งนาทีขายหมดแล้วคือเอฟไม่เคยทันเว้ยพอดีเพื่อนไปเที่ยวมาพลอยไปมาเราก็เลยฝากพลอยซื้อมาอันนี้ได้มาในราคาประมาณ สองพันแปดร้อย ทุกคนซึ่งแบบโอเคมากมันเป็นรุ่นใหม่แล้วแบบเบาที่สุดตั้งแต่แบบใส่หมวกมาใบเนี้ยเบาที่สุดเลย
แพงมาก
ใช่แพงจริงแพงมากทุกคนแต่ว่ามันเท่ไง
แพงจนงง ไอ้ไหนลองเทียบกับใบละร้อยดิ
ทุกคนใบละร้อยคือใส่แล้วไม่เหมือนกันเลยเว้ย
ความรู้สึกเหมือนกันเลยปะ
อ่ะถ้าเทียบกันจริงๆนะทรงไม่ได้ต่างกันมากแต่ถ้าน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเบากว่าเยอะอ่ะไม่เชื่อพี่บัสลองจับวัสดุอะไรพวกเนี้ยมันดีกว่าเยอะเลยทุกคนส่วนสายรูดอะเราว่า Arc'teryx อะปรับยากกว่า อันเนี้ยปรับง่ายกว่า
อืม
Arc'teryx มันก็จะเป็นแบบรูดเข้าตรงนี้แล้วก็รูดอีกทีนึงจะติดเท่ไงเราก็ลงทุนนิดนึงแต่จริงๆใส่ได้หมดเอาที่ทุกคนสะดวกดีกว่าต่อไปกางเกงที่เปิดโลกแล้วมากคือเราอะวิ่งกับพี่บาสมาสี่ปีแล้วแต่ปีนี้เพิ่งมาแบบเห็นคนอื่นเขาแต่งตัวแล้วเท่ไปวิ่งแล้วเท่อะไรเงี้ยเออมาเล่นแต่งตัวออกไปวิ่งมั่งดีกว่า
อ๋อเป็นรูดขวารูดซ้าย เล่นแต่งตัวไปวิ่ง
มาเล่นแต่งตัวออกไปวิ่งมันก็เป็นกีฬาที่ได้รูปอีกหนึ่งหนึ่งกีฬาละกันสมัยก่อนอะแอมอะใส่แบบไนกี้ก็ถือว่าแพงสำหรับแอมแล้วนะปกติอะกดไอ้นี่กางเกง Decathlon โคตรดีอย่างนี้เลยทุกคนแล้วทีเนี้ยก็มีเพื่อนคนนึงใส่ Lululemon แล้วก็ influ เพื่อนเพื่อน influ อีกหลายคนเราเห็นเขาใส่แล้วมันก็สวยใช่ไหมแล้วแบบบวกกับเหมือนแบรนด์ก็ชวนให้เขาไปลองด้วยแล้วมันเปิดโลกมากเว้ยทุกคนพอใส่เข้าไปอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนอันอื่นเลยผ้ามันแบบมันกระชับแต่มันมีความใส่สบายก็ตัวเนี้ยนะทุกคนชื่อรุ่น Fast and Free ราคาแอมไม่แน่ใจว่า สามพันสองร้อย หรือ สามพันเจ็ดร้อย อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าไปดูรีวิวคุณกี้มาด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปลองแล้วพอเราไปลองจริงอ่ะความรู้สึกมันก็เป็นแบบนั้นเลยเว้ยคือมันรู้สึกแบบมันมีความ comfort แล้วก็เก็บทรงไปพร้อมๆกันซึ่งรุ่นที่เราไปลองอ่ะเราไม่ค่อยได้ใส่กางเกงกระชับต้นขาแบบนี้เนาะมันอาจจะรัดเกินไปหรือเปล่าแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจมันโป๊มันเน้นตูดเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัว Fast and Free ของ Lulu อ่ะเรารู้สึกว่าใส่แล้วมันเก็บทรงแล้วมันก็ดูไม่โป๊ความยาวทุกอย่างกำลังดีตรงเนี้ยมันใส่โทรศัพท์มือถือได้หลายคนกังวลว่าโทรศัพท์มันกลิ้งไปกลิ้งมาไหมเราบอกเลยนะเราใส่วิ่งมาประมาณ สี่ห้ารอบอ่ะไม่ขยับไม่อะไรเลยมัน เป็นกางเกงที่แบบเหมาะสมกับการวิ่งแล้วก็สมราคา อีกอย่างอะที่แอมรู้สึกว่าลูลูอะทำให้คนไทยกลัวแอมก็รู้สึกเหมือนกันคือเดินเข้าไปซื้อตัวหนึ่งอะ สามพันห้า คุ้มไหมวะ เราต้องซื้อกางเกงวิ่งตัวละ สามพันห้าร้อย เลยเหรอ เออ แต่พอได้ตัดสินใจลองกับมันไปครั้งหนึ่งอะคืออันเนี้ยเป็นตัวแรกนะที่ซื้อมาก่อน ลองกับมันไปครั้งหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเราอยากใส่ตัวเนี้ยทุกวันเลย มันเป็นตัวที่เราแบบใส่ออกไปบ่อย หนึ่งคือไม่รู้สึกเลยอะว่ามันอับหรือเหม็นเวลาเอามาซัก ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆที่เคยลองมาละกันเนาะ ไม่ได้แบบพาดพิงว่าแบรนด์ไหน ผ้ามาระบายอากาศได้ดีมากๆ ทรงวันแรกที่ซื้อเป็นแบบไหนใส่ออกมาเป็นแบบนั้นเลย ด้วยความที่เราเป็นคนมีสะโพกขาใหญ่ คือใส่ตรงเนี้ยที่ไรนะ เป็นคนอ้วนเลยอะเออ แล้วเราอะรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ลูลูอะรู้สึกว่ามันเก็บทรงเราดี ทั้งแบบช่วงสะโพกช่วงต้นขาอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าตัวเนี้ยเป็น half tight ที่แบบแอมรู้สึกว่ามั่นใจเวลาใส่ที่สุดแหละ ตัวต่อไปตัวเนี้ยก็ของลูลูเหมือนกัน บอกเลยนะว่าอันเนี้ยไม่ได้ spon แต่เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราชอบจริงๆ ส่วนอันเนี้ยเราจำชื่อรุ่นไม่ได้ ถ้าสมมติว่าใครอยากตามอะนะ ก็คือบอกเขาได้เลยว่าเป็นกางเกงวิ่งความยาว สองจุดห้า นิ้ว เราจำได้แค่นี้เลย เดี๋ยวถ้าเราหาชื่อรุ่นเจอเดี๋ยวเราขึ้นให้ซึ่งรุ่นนี้มันจะมี สอง ความยาวนะทุกคน มันจะมี สองจุดห้า นิ้วกับ สี่ นิ้ว ของเราอ่ะ สองจุดห้า นิ้ว แล้วต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นกางเกงวิ่งตัวที่สั้นที่สุดของเรา แต่เราอ่ะรู้สึกมั่นใจกับมันมาก ข้างในเขาจะมีซับใน เป็นเหมือนกางเกงใน เขาจะไม่ใช่แบบขาสั้นนะ เขาจะเป็นเหมือนกางเกงใน แล้วตรงขาตรงเนี้ยเราชอบมาก คือใส่เข้าไปแล้วมันเว้ากำลังดีเว้ย มันเหมือนจะโป๊ แต่มันไม่โป๊เลยทุกคน ขยับตัวแล้วมันสบาย มันไม่รู้สึกแบบรัดเป้า แต่ยังหากางเกงตัวที่แก้แบบที่มันกินขาไม่ได้วะ เพราะว่าทุกตัวเราวิ่งอ่ะกินขาหมด ลูลูก็กินขา
กินขาคืออะไร
กินขาที่เขาชอบบอกกันว่ากางเกงแบบกินขามันม้วนขึ้นอ่ะ
อ๋อมันม้วน
อืม มันม้วนขึ้น ส่วนตัวเนี้ยก็จะมีที่เก็บโทรศัพท์ให้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวนะ เราเคยลองแล้วไม่ work เหมือนโทรศัพท์อ่ะมันใหญ่เกิน เวลาหยิบเข้าหยิบออกอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้น แต่ถ้าเก็บกุญแจรถเงินอะไรเงี้ยได้อยู่ ถ้าตัวเนี้ยใครที่แบบนาฬิกาฟังเพลงได้ก็อาจจะต้องแบบใช้แบบนั้นไปก่อน ถ้าใส่โทรศัพท์ข้างหลังแล้วว่าตุงเกิน น่าจะ สองพันสองร้อย ตัวเนี้ยเราใส่ไซส์ S ทุกคน รุ่นเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครแบบเน้นวิ่งหรืออะไรเงี้ยเราว่าโอเค แต่ถ้าสมมติว่าใครที่จะซื้อแบบไป weight หรือไปยิมอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะเพราะว่ากางเกงอะซับมันเป็นเหมือนกางเกงในเนาะ แล้วเวลาก้มเวลาอะไรเงี้ยมันแอบโป๊นิดนึง มันไม่ค่อย safe เท่าไหร่ ก็อาจจะไปซื้อรุ่นอื่น หรือไม่ก็แนะนำเป็นไอ้นี่ เออตัวแรกแล้วก็ Fast and Free อันเนี้ยมันมีขายาวด้วยนะทุกคน แล้วมีหลายสี อาจจะเป็นรุ่นนั้นแทนก็วิ่งได้ weight ได้ อันนั้นอาจจะจบกว่า ไปกันต่อนี่เลยครับ มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกการวิ่งของผมไปอีกแล้ว Adidas Evo เอส แอล ตัวนี้เลย เป็นแบบรองเท้าแบบ starter pack ของใครหลายๆคน <laughs> ราคาตัวเนี้ยหน้าช็อปจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย แต่เราอะได้มาจากในสะสม เราได้มาประมาณ สี่พันหกร้อย ทุกคน ก็คือตอนนั้นตามหายากมากหูนานแล้วประมาณหลายเดือนแล้ว เพราะกว่าทุกคนจะได้ดูคลิปเนี้ยตอนนี้มันมีขายหน้าช็อปหมดทุกสีแล้วแหละ ซึ่งเราอะไปลองของผู้หญิงมาแล้วเรารู้สึกว่ามันเล็กเกินอะไซส์ใหญ่สุดของผู้หญิงอะมันพอดีเกินเวลาวิ่งอะเรากลัวจะเจ็บขาเราก็เลยขยับไปเป็นไซส์ผู้ชาย ความรู้สึกที่ใส่ครั้งแรกคือเบา สองคือ Firm ไม่รู้สึกถึง support เท่าไหร่ แอมวิ่ง pace ประมาณ หก เจ็ด แล้วก็มี แปด บ้างวันในวันที่เป็นแบบ Recovery อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันต่างกันเลยเว้ยทุกคน วันที่แอมวิ่งช้าแบบ Recovery pace แปด ลงไปนะ แอมจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดี คือมันวิ่งได้นะ มันไม่ได้ช่วยแรงอะเหมือนเราเหมือนเราต้องออกแรงเยอะอะแต่ถ้าวันไหนที่วิ่ง pace หก pace เจ็ดนะ แอมจะรู้สึกว่าโหแม่งสนุก เป็นคู่ที่วิ่งสนุก มัน firm แล้วมันก็มีความ support วันที่วิ่งช้ากับวิ่งเร็วขึ้นมานิดนึงอะเราใช้แรงกันคนละที่ วิ่งช้าแอมจะวิ่งแบบกลางเท้าจนถึงส้น เอออาจจะแบบลงกลางบ้างลงส้นบ้างไม่รู้แล้วแต่ แต่ว่าถ้าวิ่งเร็วขึ้นมานิดนึงอ่ะแอมจะวิ่งแบบกลางเท้าไปจนถึงปลายตรงเนี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบปลายจิกสุดนะ ให้ feeling ที่ต่างกันเออเจ็ดต้นหกปลายหรือห้าแอมเห็นบางคนก็ใส่วิ่งห้าก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ถามพี่บาสอะพี่บาสเขาบอกว่าพอห้าไปแล้วอ่ะห้าที่จะไปสี่อ่ะเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยส่งแรงแล้ว แต่แอมยังไม่เคยวิ่งถึงขนาดนั้นไงแอมก็เลยรู้สึกว่าถ้าใครที่เป็นแบบ beginner อยากหารองเท้าสักคู่ที่มันแบบวิ่งได้หลาย ๆ ระยะนะ แบบ pace ห้า หก เจ็ดแอมคิดว่าเออคู่นี้มันก็ตอบโจทย์เออแต่ถ้าสมมุติว่าใครซีเรียสเรื่อง support อาจจะต้องไปหาคู่ที่เหมาะ แต่แอมอะเป็นสายแบบอยากมีสักคู่หนึ่งที่มันพอวิ่งได้ทุกระยะเกลี่ยๆกันอย่างนี้แอมก็เลยรู้สึกว่า Evo เอ็กซ์ แอล อะตอบโจทย์แอม ต้องบอกก่อนนะว่าแอมอะไม่ได้แบบใส่รองเท้าตามกระแส ก่อนที่จะมาซื้อ Evo อะคือแอมอะใส่ Saucony เป็นการเลือกรองเท้าทางเลือกครั้งแรกที่แบบไม่ติดแบรนด์รองเท้าวิ่งอะเป็นอันเดียวที่แอมรู้สึกว่าแบรนด์อะไรก็ได้ แต่ขอกูใส่สบายไว้ก่อนขอแบบเอาใส่วิ่งสบายอะก็มาจบที่
อืม
Saucony พอ Saucony พังแบบลังเลว่าจะเอา Saucony คู่เดิมไหมคู่ที่แอมใส่อะ Saucony Endorphin Speed แล้วก็ลังเลระหว่าง Nova Blast ห้า กับคู่นี้ Evo เอ็กซ์ แอล มันก็จะมี สาม อันที่เข้าเป้า สี่ อันละกันก็คือ Saucony Endorphin Speed เหมือนเดิม Adidas Evo เอ็กซ์ แอล แล้วก็ Asics Nova Blast อีกอันนึง New Balance ตัว
เลเวล
Rebel ไปลองมาหลาย ๆ อันก็เลยมาจบที่อันนี้ ตอนแรกอะคิดอยู่ว่ารีวิวอะเขาจะแบบว่าเหมือนอวยเกินไปหรือเปล่า เพราะเคยเจอมาแล้วที่รีวิวว่าดีแต่ใส่กับเรา มันไม่เข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครแบบหารองเท้าที่ได้หลาย ๆ ระยะ ก็จบคู่นี้ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ขอตบด้วยคู่สุดท้ายนี่เลย คู่นี้เพิ่งได้มาจากสะสมเหมือนเดิม คู่นี้คือ New Balance สองศูนย์สี่ แอล มันมีความแบบเหมือนแฝด Miu Miu X New Balance ปะ เออ สีมันคล้ายๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าคู่เนี้ยแอมรู้สึกว่าถ้าใครที่แบบชอบใส่เสื้อผ้าเรียบๆอะคุมโทนหน่อย แอมว่า New Balance อะโอเคสำหรับแอมอะส่วนตัวแอมว่า Speedcat มันซิ่งเกิน ที่รู้สึกว่ามันน่ารักอะคือเชือกเว้ยทุกคน อันเนี้ยไปสั่งกดได้ใน Shopee นะ ถ้าสมมติว่าของใครที่ไม่มีเชือกสีๆมาให้ ข้างหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย มันออกแบบ dad shoe หน่อยๆหนึ่งเก้าศูนย์หก
เออหนึ่ หนึ่งเก้าศูนย์หก แต่ว่ามาอยู่ในแบบ
เออ
drop zero drop อะรองเท้าเรียบ
ใช่ เออมันเป็นแบบ zero drop เป็นพื้นแฟลตอะทุกคน ถามว่าความใส่สบายเป็นไง ส่วนตัวแอมเอาแบบใส่ไปถ่ายงานใส่ไปเดินทั้งวัน แอมรู้สึกว่าโอเค มันไม่ได้ support ขนาดนั้น มันไม่ใช่รองเท้า support แต่ว่าใส่แล้วไม่เมื่อย เพราะว่าหน้าเท้าอะไรเงี้ยมันก็กว้าง แล้วก็มีคนถามแบบใส่หมื่นเก้า สองหมื่นเก้าเป็นไง แอมยังไม่เคยลองขนาดนั้น แต่เดี๋ยวถ้าไปลองอะแล้วเดี๋ยวมาบอกว่ามันเป็นไง
ๆเดี๋ยวนี้เขาพูดกันงั้นเหรอใส่หมื่นเก้าสองหมื่นเก้าแล้ว
ใช่ มีคนถามแอมรีวิวใน TikTok อะมีคนถามว่าถ้าใส่เดินประมาณแบบหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าเจ็บไหมคะอะไร เออซึ่ง
อ๋อแต่ก็เห็นภาพดีนะ
ใช่มันเห็นภาพ
แบบเดินยาวเดินสั้นเลย
เออ แอมก็เลยแบบ เอ้ย เดี๋ยวลองใส่ไปลองมั่งดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาบอก โอเคทุกคนวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลย มันอาจจะหายไปนานนิดนึงนะสำหรับ YouTube ก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากค่ะว่าแบบขอโทษ แล้วก็จะพยายามกลับมาทำให้ต่อเนื่องเหมือนเดิม พอรู้สึกว่าช่วงนี้งานยุ่งอีกแล้ว กลับมาหาคนเหมือนเดิมนะ ทุกคนยังย้ำอยู่ว่ากลับมาหาคนทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok ตอนนี้ที่เปิดเพิ่มอ่ะ เปิดรับน้องๆเพิ่มคือ TikTok เพราะว่าตอนนี้คืองานหลักของแอมอะคืองาน TikTok แล้วถ่ายตัดอะไรเงี้ยแอมทำไม่ค่อยทัน ซึ่งถ้าสมมติว่าใครที่แบบสนใจอยากมาจอยๆกันอะลองส่งเรซูเม่หรือส่ง ซี วี มาได้นะ เดี๋ยวแอมทิ้งพิกัดเมลอะไรไว้ให้ เดี๋ยวคลิปหน้าแอมอะกับพี่บาสคุยกันว่าน่าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆ ที่เราจะมาแชร์เกี่ยวกับพวกเรื่องงานเรื่องครีเอเตอร์เรื่องการรับงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะบ๊าย